สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการขอรหัสการเข้าใช้งาน FDH อย่างง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปรอว่าเมื่อไหร่จะอนุมัติ คือสมัครแล้วก็สามารถใช้งานได้เลย วิธีแรกนะครับ ข้อแรกก็คือ เราก็จะทำการยืนยันตัวตนผ่านระบบ e-KYC ของหมอพร้อมนะครับ หลังจากนั้นเราจะได้โทเค็นครับ เข้าไปกรอกที่เว็บ FDH ครับ ก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงครับว่าเราจะต้องแนบใบสมัครที่มีผู้บริหารของเราเซ็นเข้าไปด้วยก่อนนะครับ เซ็นเข้าไปก่อน ทีนี้ก็การอนุมัติก็จะง่ายขึ้น หลังจากนั้นครับระบบจะส่ง รหัสเข้าใช้งานไปที่หมอพร้อม ไม่ว่าจะเป็นแอปหมอพร้อม หรือว่า Line OA ของหมอพร้อมครับผม ตัวนี้ก็จะง่ายแล้วก็สามารถเข้าใช้งานเว็บFDH ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ใช้งานนะครับ e-KYC เดี๋ยวขอล็อกอินก่อน ทีนี้เราก็พิมพ์ MOPH e-KYC ฮะเป็นลำดับที่ 4 ครับ จะเขียนว่าหมอพร้อม Digital ID ครับผม หลังจากนั้นเราก็คลิกที่โปรแกรมพิสูจน์ตัวตน ครับ ถ้าเรายืนยันตัวตนให้คนไข้อยู่แล้ว เราก็จะคุ้นเคยกับโปรแกรมนี้ เดี๋ยวเรามารีวิว อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้โปรแกรมนี้ เราก็แตกไฟล์มาฮะ แล้วก็เข้าไปที่ตัวโปรแกรมนะฮะ ดับเบิลคลิกได้เลยฮะ แล้วก็ติดตั้ง แล้วก็ กด next ไปเรื่อยๆฮะ พอโปรแกรมติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยฮะ เราก็จะไป search ที่ ตัว ด้านล่างของ Windows ได้เลยครับ ก็คือไปหรือว่าจะคลิกตรงรูป Windows ก็ได้ คลิก close นะฮะ แล้วก็คลิกไป ถ้ายังไม่โชว์ตรงนี้ฮะ เราสามารถ search ได้ว่าเป็น e-KYC ครับ ก็คลิกได้เลย ทีนี้เราจะต้องมีการตั้งค่าตัว reader ครับ บัตรประชาชนหรือว่าตัว บัตรอ่านบัตรก่อน เราตัวนี้ฮะ เราก็จะเอา กรอกรหัส โรงพยาบาลของเรา แล้วก็ทีนี้เราจะไปได้รับ รหัสจากไหน เราก็เข้าไปที่ psr1.mob แล้วก็ idp admin นะฮะ เราก็กรอกเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปรับ ตัวโทเค็น ที่เป็นของเครื่องอ่านบัตรก่อนนะครับ กดตกลงไปแล้วก็เราก็จะไปที่ เมนู IDP ฮะ แล้วก็ทะเบียนอุปกรณ์พิสูจน์ตัวตน คลิกเข้าไปได้เลย ทีนี้เราก็จะไปเพิ่มว่าสมมุติเครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่ แต่ถ้าเครื่องเดิมเราก็ใช้ตัว ID เดิมได้เลย เราก็ สมมุติตัวอย่างนะก็เขียนว่าเครื่องใหม่ ทีนี้ ก็เนี่ยฮะ access token เราจะก๊อปไปที่ตัวโปรแกรม e-KYC ครับ ก็ setting เหมือนเดิมครับ แล้วก็รหัสสถานบริการ แล้วก็ก๊อปรหัสเมื่อกี้ฮะ ทำให้โปรแกรมรู้จักกับเครื่องอ่านบัตรแค่นั้นเองครับ ทีนี้เราก็จะกรอก username ที่เรา เป็นผู้ยืนยันตัวตน แล้วก็ กรอก PIN code เข้าไป ถ้าขั้นตอนนี้ลืมก็ติดต่อ IT ได้เลย ทีนี้เราก็จะดึงบัตรประชาชนออก แล้วก็เอาบัตรประชาชนของคนที่จะสมัคร FDH ฮะ ก็เสียบเข้าไปกรอก เลเซอร์หลังบัตร แล้วก็คลิกตรวจสอบครับว่าบัตรนี้มีสถานะใช้งานอยู่ไหมบัตรประชาชนหมดอายุหรือเปล่าประมาณนี้ครับ ทีนี้เขาก็จะให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ ก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ลงไป แล้วก็ตรวจสอบฮะ พอขั้นตอนเสร็จก็จะต้องมีการ ถ่ายรูปยืนยันตัวตนแล้วฮะ ก็เลือก กล้องได้เลยฮะ แล้วก็ start แล้วก็ลงทะเบียนพิสูจน์ตัวตน ก็คลิกลงทะเบียนพิสูจน์ตัวตนเสร็จแล้วเราก็จะได้โทเค็น 457968 ตัวนี้ฮะ ก็ได้มาละ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการสมัคร FDH ครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ FDH แล้วก็คลิกที่ลงทะเบียนด้านล่างได้เลยครับ แล้วก็ สมัครใช้งานฮะ เลข 13 หลักของเรานะครับ แล้วก็ token code เมื่อกี้ครับ ที่เราได้จากการยืนยันตัวตนเมื่อกี้ฮะ 457986 แล้วก็กดตกลงไป อันนี้ก็เสร็จขั้นตอนก็จะเสร็จขั้นตอน แรกก่อน จากนั้นเราก็จะนำเอกสารครับ เอกสารตัวเนี้ย ก็เข้าไปที่ ตัวนี้จะต้องมีให้ผู้บริหารของเรานะครับกรอก เซ็นก่อนนะครับ กรอกอีเมลกรอก เบอร์โทรศัพท์ กรอกตำแหน่งหรือว่างานที่เราทำอยู่ เขาจะได้ยืนยันตัวตนหรือว่าอนุมัติได้เร็วขึ้น เอกสารตัวนี้ฮะเราก็จะอัปโหลด ไปดูกันครับว่าเราเอามาจากที่ไหนก็เข้าไปที่กองเศรษฐกิจครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแบบคำขอข้อ 1 ครับผม เราก็จะคลิกดาวน์โหลด เสร็จแล้วเราก็จะกรอกข้อมูลของเราครับ แล้วก็ชื่อผู้บริหารของเรา ให้ท่านเซ็น แล้วก็เราก็ มาสแกนกับ ให้เป็นไฟล์ PDF เพื่อที่จะสมมุติอันนี้ เราให้ผู้บริหารเซ็นเสร็จเรียบร้อยละ เราก็สแกนกลับมาเป็นไฟล์ PDF ครับ แล้วก็มาอัปโหลด แล้วก็ browse ไปที่เราเก็บไฟล์เมื่อกี้ฮะ ไปหาที่เราเก็บไฟล์เมื่อกี้ หลังจากนั้นก็คลิกได้เลยฮะ แล้วก็อัปโหลด พออัปโหลดเสร็จก็ยืนยันการสมัครการใช้งานฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนการสมัครใช้งาน FDH อย่างง่ายๆครับ อันนี้คือง่ายสุดละ คือหลังจากนั้นครับเราก็จะได้รับข้อความจากหมอพร้อมไม่ว่าจะเป็น LINE หรือว่าแอป เขาก็จะบอกว่าคำร้องขอใช้งาน FDH Account ของท่านได้รับการอนุมัติแล้ว เราก็นำ username แล้วก็รหัสผ่านตัวเนี้ยไปใช้งานได้เลย Hospital Code username แล้วก็OTP ที่ได้รับจากหมอพร้อมครับผมเพื่อความปลอดภัยของการใช้งานข้อมูลนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้ง่ายไหมฮะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ